สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านนะครับ เกิดเรื่องเกิดราวอีกแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กเดือดนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากมี FC อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ บอกว่าลาวเนี่ยเสียงบ่ดี ปานนั้นก็อยากร้องเพลงนะครับ เสียงคือหอนแท้ ร้องเพลงก็บ่เป็น ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ ล่าสุดบอสบิ๊กโพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่า กูบ่แม่นนักร้องเด้อ กูเป็น CEO สุมติ่ง จุดจุดจุด งดจ่มว่ากูเสียงบ่ดี สุมพวกผีบ่อยาก ป๊าดพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้อง หลังจากนั้นเกิดหยังขึ้นครับ ลาวโพสต์อีกรอบพี่น้องนะครับ โพสต์ซ้ำอีกนะครับ บอกว่า พวกฉันเสียงไหลอยู่จ้า แต่พอดีว่าดิฉันงานหลายกว่าคนเสียงดี ป๊าดพี่น้อง แล้วลาวก็โพสต์อีกครับพี่น้อง อ่านออกอากาศบ่ได้ครับ ป๊าดทุกท่าน เอาเป็นว่าลาวเนี่ยด่าคนที่มาแซะลาวนะครับ เสียงบ่ดี ข่อยเสียงบ่ดี ข่อยเป็นผู้บริหารเด้ บ่แม่นนักร้องนะครับ ร้องได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วนะครับ แต่ว่าข่อยเนี่ยงานหลายกว่าซุมเสียงดีเด้ ป๊าดพี่น้อง กระทบใครหรือเปล่าครับพี่น้องครับ ลาวบอกว่าลาวเนี่ยเสียงดี เสียงบ่ดีแต่ว่างานหลายนะครับ ส่วนคนที่เสียงดีเนี่ยงานหลายท่อแล้วโตเกียวมิวสิคหรือเปล่านะครับ ลาวก็แปลว่าซี้ละพี่น้อง FC นะครับ ถืกใจหลายครับพี่น้อง เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับ จั่งคนนี้ก็บอกว่า โอ้ ใหญ่พอได้ศูนย์นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ามันต้องแบบนี้ เราจะไปยอมให้มันพูดฝ่ายเดียวไม่ได้ ไม่ชอบเขาแต่เสือกมาเม้มว่าเขาพวก สดส ป๊าดพี่น้อง สดส นี่หมายถึงหยังน้อครับ แปลเอาเด้อนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเลิศค่ะ เอาอีกแน่ เอาอีกจักโพสต์ ป๊าดพี่น้องนะครับ อันนี้ลาวโพสต์สองโพสต์ครับ FC บอกว่าเอาอีกจักโพสต์แน่ เป็นสามโพสต์นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอันนี้ก็ว่าสอย ความจริงก็คือความจริง คนเสียงดีแต่ไม่มีงาน กับคนเสียงไม่ดีแต่มีงาน เอาอันใด ป๊าดพี่น้อง FC คนนี้ก็บอกว่าจั่งซี้นะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าไหลก็มัก ไหลก็ชอบนะครับ ป๊าด ก็สิบอกว่าบอสบิ๊กร้องเสียงไหล ข่อยก็มักคือเก่า ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่มีคนว่าลาว ลาวก็ฟาดกลับแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ เสียงดีบ่ดีบ่รู้ครับ แต่ว่าไปแสดงอยู่ไสนะครับ คอนเสิร์ตไสเนี่ย คนเต็มทุกงานครับ แล้วก็คิวงานเนี่ยเต็มอื้อตื้อครับพี่น้องนะครับ บางงานเนี่ยได้ขยายสังกะสีนะครับ แล้วก็งานต่างประเทศก็มีครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ เสียงบ่ดีแต่มีเสน่ห์นะครับพี่น้อง แต่ว่าเสียงลาวก็เป็นเอกลักษณ์ของลาวนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ลาวก็ร้องได้ ในสไตล์ที่เป็นตัวเอง มีเสน่ห์ เอนเตอร์เทนคนดู คนก็เลยมักก็เลยชอบครับพี่น้องนะครับ อาจจะบางคนเนี่ยอาจจะเสียงดีก็จริง แต่ว่าบ่มีเสน่ห์ในการขึ้นเวทีก็มีครับพี่น้องนะครับ อันนี้เว้าภาพรวมให้เบิ่งครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กเนี่ยลาวมีเสน่ห์นะครับ การจับไมค์ การเอนเตอร์เทนคนดู การเต้นนะครับ ถือไมค์ก็ว่าหล่อแล้วครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เต้นเก่งพร้อม เว้าเก่งพร้อมนะครับ คนก็เลยม่วนครับ นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใด เรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึงครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ